ลองยังยังครับผม
สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านร้านร้านสมหมายโทรทัศน์ครับ ที่บ้านที่บ้านเนี่ยกล่องสัญญาณเนี่ยครับ PSI มีปัญหานะครับ พอมาถึงช่าง จริง ๆ แล้วเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสัญญาณ PSI แล้วจากนั้นก็หายไป นึกว่าการอัปเกรดอะไรจะต้องมาอัปเกรดพอข้างหลังจะมีช่องอัปโหลดอยู่นะครับ พอมาถึงช่างสมหมายเดี๋ยวเราไปถามช่างสมหมายก่อน ให้คำตอบได้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ท่านก็จะรู้ตลอดว่าเป็นยังไง
อย่าไปถามเด้อ
อ่ะ มาสัมผัสเนี่ย
โอ้โหน้ำ
เป็นจังไดครับสร้างกล่องอันนี้มันเป็นจังไดก่อหึ
โอ้ยก็ตัดสัญญาณแล้วใส่เฮดเขาใส่เฮดดีแล้วล่ะ
เขาตัดสัญญาณบ่ มันเป็นจังไดคือว่าจังซั่นใส่บ่ได้เลยมันบ่นี่
บอกว่าเขาตัดสัญญาณทิมแล้ว
ก็คือถ้ากล่องแบบนี้ต้องซื้อใหม่แม่นบ่
ซื้อมาอย่างเดียวครับ
อืมเฮ็ดหยังบ่ได้ ของของสร้างร้านสร้างนี่เพิ่นเอามาหลายบ่แบบนี้
ต้องเฮ็ด ของสร้างก็ยังถึกตัดเนาะ
บ่ของสร้างก็ต้องเปลี่ยนใหม่คือกันแม่นบ่นี่
เปลี่ยนแล้วนั่น
ใส่กล่องเก่ามันอยู่ไส
โวนกองเอเล่อยู่ไปเบิ่งเอา
เอาไปเบิ่งเอาครับ ไปเบิ่งครับ
เบิ่งทางพูน
ทางพุ่นไปได้บ่ครับ
ไปทางนี้
ไปทางพี่แม่นบ่
ย่างไปทางพูน
นะไปเบิ่งทางพี่ทางพุ่นไปบ่ได้
โอ้นกองไว้เอเล่ล่านั่นแหละไปเบิ่งเอารุ่นโอเคเอกตัดสัญญาณนั่นล่ะ
นะขออนุญาต ขออนุญาตย่างขามนะครับ มาเบิ่งอยู่ไสกัน นี่กล้องเอเรียละลาดอยู่เพิ่นว่านี่ครับ โอ้ยรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ นี่ว่างไว้สี่โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นสี่ห้านี่พอยี่สิบสามสิบพันหมดเลยครับนั่นนี่ครับ
เป็นเอสเก่า
อืม
เอ็กเอสเก่า
นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ถ้าถ้าใช้กล้องรุ่นนี้ครับนี่ ขึ้นสัญญาณมาต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับเฮ็ดหยังบ่ได้สร้างสมหมายบอกนะครับ
เอาเปียมา
แล้วก็ตอนนี้กล้อง
ความฟังใจ
กล้องรุ่นใหม่ก็ขาดตลาดนํนะครับ นี่ครับ
คือผู้
อันนี้ร้านซ่อมครับมานี่
ประมาณเกือบ
มื้อนี้มาเบิ่งร้านสมหมายครับต้องเปลี่ยนเนาะครับเนาะสร้างเนาะ
ครับเปลี่ยนเลยครับ
ราคาหลายปานใดครับคันเปลี่ยนใหม่
ลาโว้ยสิบอก
บ่อยากสิเว้าเอาไปไปถามคนขายดีกว่าซั่นน่ะถ้าสร้างบ่อยากบอกมาถามคนขาย
เออ ราคาเดี๋ยวมันสิกัดกันกัน
อืม ใส่ละคนขาย
ขายแต่ใด
นี่ รุ่นนี้ซื้อมาแล้วนะครับนี่
เอาหลักร้อยก็ได้เอาหลักร้อย
PSI เอาแกะให้ดูหน่อยครับครูไพโรจน์เป็นยังไง
ขายบุกกันไหน
จะเป็นแต่ละร้านก็ราคาไม่เหมือนกันครับ
นี่ อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ครับ
ราคาดอกแต่ว่าราคา
แมน
รุ่นใหม่จะมีพอร์ต USB
ก็ตามตลาดทั่วไป
ครับ
อ่า ข้างหลัง อันนี้คือมันต่างกัน ข้อข้อแตกต่างก็คือนี่ อันนี้อันเก่า อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ตัวใหม่จะขึ้นตรงนี้ครับว่า
อันนี้คือ ตัวมันจะขึ้น HD
HD
อืม
แล้วก็เป็น S2 ครับ
S2
อันนี้เป็น OKX
ถ้าอันนี้ OKX อันนี้คือใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยน
เป็น S2
อืมแต่ละร้านราคา
ครับถ้าเป็น PSI นะ แต่ละราคาต่างกันครับ
แต่ละต่างกันนะครับ แล้วแต่เนาะ
ไม่เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านครับ
อืม อันนี้ข้างหลังจะเป็นแบบนี้
ข้างหลัง
HDMI เนาะ
จะเป็นพอร์ต U
พอร์ต HDMI
HDMI แล้วก็ยังทิ้งทวนเดิมอยู่เป็น
อืม
AV แล้วก็สัญญาณเสียงครับผม
อืม อืม ข้างหลังนี่จะต่างกันตรงนี้นะครับนี่
ครับ ตรงนี้เปลี่ยนจากช่องอัปโหลดเป็น HDMI
อืม HDMI นี่ครับ
นะ
อืม ถ้าเกิดว่าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ
แต่บล็อกเดียวกันครับ กล่องบล็อกเดียวกันเลย
ก็ไปเปลี่ยนได้แล้วนะครับ
ขนาดเท่ากัน
อืม เพราะว่าประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ร้านต้องบอกว่าขาดตลาดนะครับอืม
ใช่ครับ
คนขายแล้วว่าขายดีแห้งแล้วว่าขาดตลาดแม่นบ่ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณ
จ้า
500 จนถึง
อืมอืม
800 บาท เอ้า โดยประมาณ
อืม อืม แล้วแต่เนาะแต่ละร้าน
เอา แล้วแต่ร้านแมนครับผม
นะครับ แล้วก็สิมีกล่องรุ่นใหม่อยากเบิ่งกล่องรุ่นใหม่เป็นจั่งใดให้เบิ่งหน่อยครับเป็นจั่งใดกล่องรุ่นใหม่นี่
กองรุ่นใหม่ S3
เป็น S3
S3 มันเป็นยังไงเนาะ S3 อืม S3 อันนี้
สายเป็นแบบนี้
S2 นี่เป็นแบบนี้ S3 นี่เห็นว่าเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi ได้ด้วยแม่นบ่
ครับผม
พี่
มีอะไรเอาไปแล้ว
อืม อืม เป็นแบบนี้
สายจะเป็นแบบนี้
ตัวนี้ตัวสายอะแดปเตอร์นะ
รุ่นนี้ S3 นี่
เนี่ยดูหน้าตา
กล่องสัญญาณแบบนี้เอ๊ะเล็กๆขึ้นหน่อย
ข้างหลังก็จะเป็น HDMI ช่องเดียวครับ
HDMI อย่างเดียวเลย
แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องไฟเลี้ยง
เข้ากันเนาะ
อืม
อ่ามีสัญญาณ
เออเข้ากันเนี่ยให้ใช้ได้
อะไรเขาเรียกอะไร
อัน
โอเคเลยนะ
น่าจะเป็นหู
AV มันเป็นสัญญาณ
เดี๋ยว
หูฟัง
เล็กๆ
ตาบาด
เป็นหูฟังไหม
AV
เออบัตรยาย
เสียบเสียบสายนิดหน่อยครับซุมื้อเขาเสียบสายนิดหน่อยกันออกเบิดแล้วครับ
อืม
นี่อันนี้ก็เป็นสัญญาณมาจากจานดาวเทียมแต่ถ้าเราไม่มีจากจานดาวเทียมมันจะผ่านอะไรนะ
ประมาณนี้เป็นสัญญาณ จานดาวเทียม
ผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยโอ้บ่ธรรมดาครับ
ครับผม
ตัวนี้นี่ ก็คือแบบ
เนี่ยเขามีไอ้ตัว
ร้องคาราโกงร้องคาราโอเกะได้ด้วยเห็นบ่
ลูกบิดตรงฝาพัดลม
ก็ผ่านโทรศัพท์นั่นแหละ
ใช้สัญญาณ Wi-Fi อืมอืม
อันนี้
ประมาณนี้
เขาเรียกง่าย
อันนี้ใช้ได้ยังไงของ
ของรุ่นใหม่ครับ ของรุ่นใหม่ครับ เห็นเขาว่าอย่างนั้นครับ
ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ของรุ่นใหม่เล็กกว่าเก่า
ราคาปกติอยู่เท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ราคา
อันนี้บอกแปดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยห้าสิบบาทอืม
ประมาณนู้นเนาะ
ประมาณนั้น อืมแต่ละร้านราคาก็จะต่างกัน
ประมาณนั้นแหละนะครับ
ลองไปหาดูครับ
แต่ละ
นี่ S3 ครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ เจ๊งนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใช่
ต้องเปลี่ยน
S3 ก็ต้องเปลี่ยน S2 นี่ครับ
โอ้ที่หัวหน้าไอ้เรียนทำไอ้หัวไอ้นั่นน่ะหัวไอ้ของ
นี่ครับ
เขาให้เคยเปลี่ยนหัวน่ะของยูนิเวอร์แซลอะไรเขาน่ะ
อืม อืม
ใช่บ่เปลี่ยน
อันนั้นมีปัญหาอีกครั้ง
อันนั้น
เปลี่ยน
ครั้ง
ก็จะเป็นอีก
ทั้งชุดบ่
หนึ่งแล้วครับ
แบบครับ
ฮะ
คนละชุด
นี่ครับโอเคครับ
อันนี้เปลี่ยนไปที่กล่องแล้วครับตอนนี้
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
ตัวนั้นใช้ได้อยู่ไหม?